มีปากกากันไหมครับ ผมได้ตารางการจ่ายเงินให้กับผู้พิการ มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเดือนธันวาคมจดนะครับ ธันวาคมเงินจะโอนให้วันที่ 9 ธันวานะครับ มกราปี 64 โอนให้วันที่ศุกร์ที่ 8 มกรากุมภาพันธ์ปี 64 โอนให้ 10 กุมภานะครับ มีนาคม 64 โอนให้ 10 มีนาคม เมษายน 64 โอนให้ 9 เมษายน พฤษภาคม 64 โอนให้ 10 พฤษภาคม มิถุนายน 64 โอนให้ 10 มิถุนายน กรกฎาคม 64 โอนให้ศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม สิงหาคม 64 โอนให้ วันที่ 10 สิงหาคม และกันยายน 64 โอนให้วันศุกร์ที่ 10 กันยายน นี่คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยให้กับคนพิการ ส่วนเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกให้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากจดแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ